สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มาบำรุงดูแลต้นกระเพราค่ะ ใครที่ปลูกพืชผักไว้กินเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเพราโหระพานะคะ สามารถที่จะให้เขาเนี่ยอยู่กับเราได้นานเป็นปีเลยนะคะ อย่างกระเพรา2ต้นนี้เนี่ยอยู่กับต่ายมานานมากๆนะ อยู่เป็นปีเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะคะ ว่าวิธีในการบำรุงดูแลต้นกระเพรานั้นต่ายทำอย่างไร ให้เขาอยู่กับเราได้นานๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะต่ายจะพามาดูก่อนนะคะ ว่าที่ลำต้นเขาเนี่ยแก่แบบนี้แล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ มีอายุยืนนานมากนะคะ แก่มากนะ คือต้นเขาแก่มากๆแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้เป็นสาวอะไรเลยนะคะ เนี่ยลำต้นเขาเราก็มีการเด็ดไปกินเอาไปทำกับข้าวคือหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ดูทางนี้นะคะ นี่ค่ะลำต้น แต่จะไม่ได้ปล่อยให้เขาสูงใหญ่มากนะคะ ทุกคนจะเห็นว่านี่ค่ะ แต่ก็มีจังหวะที่ตัด ในส่วนไหนที่สูงๆยาวๆออกไปก็คือตัดนะคะ ตัดจะไม่ได้ให้เขาสูงมาก อยากจะให้เขาอยู่เป็นพุ่มอยู่แบบเนี้ยนะคะ แล้วก็จะมีการเด็ดไปกินเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ทุกคนวิธีการในการดูแลต้นกระเพราให้เขาอยู่กับเราได้นานๆเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะ คือเวลาที่ ท่านใดที่ปลูกพืชผักไว้แล้วก็ไม่ได้มีเมนูที่จะใช้กระเพรานะคะ ยังไงเราก็ต้องมาเด็ดยอดออกอะทุกคนยังไงเราก็ต้องมาเด็ดยอดออกเรื่อยๆ มันจะเป็นการกระตุ้นให้ต้นกระเพรานั้นแตกยอดใหม่มาเรื่อยๆค่ะ เป็นการกระตุ้นให้ต้นพืชต้นผักนั้นไม่อยากตาย อยากมีชีวิตอยู่ต่อนะคะ ต้นพืชต้นผักเขาก็พยายามจะสู้ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นวิธีการที่ทำให้ต้นพืชต้นผักเขาได้กระตุ้นตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนมันเหมือนเป็นการปลุกให้เขาเนี่ยไม่หลับไหลจนเกินไปนะคะ ให้เขาตื่นให้เขากระตือรือร้นที่จะมีชีวิตอยู่ประมาณนี้นะคะเนี่ยแล้วต้นกระเพราต่ายไม่ได้เป็นต้นยาวต้นใหญ่อะไรหรอก เพราะว่าต่ายก็มีการตัดเอาไว้ให้เขาแตกยอดมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือการเด็ดยอดเด็ดอะไรนั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต่ายใช้ในการบำรุงต้นกระเพรานะคะ ให้เขาเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆเลยตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไข่ไก่ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ฟองเดียวฟองนี้นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยทำให้กระเพราของเราที่ปลูกอยู่ในกระถางนั้นอยู่กับเราไปได้นานๆ เขาทั้งบำรุงนะคะ ทั้งเป็นปุ๋ยแล้วก็ช่วยกระตุ้นรากช่วยกระตุ้นให้ต้นกระเพราของเราแตกยอดแตกใบใหม่มาเรื่อยๆ ไข่ฟองเดียวฟองนี้นี่แหละค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยมีติดครัวเอาไว้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะคะ ว่าต่ายจะนำไข่มาใช้ประโยชน์อย่างไรค่ะ ทางนี้เลยนะคะ แต่ได้เตรียมไว้แล้วนะ ในกระแป๋งเขียวนี้ก็เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ที่ได้เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ แล้วก็กะปิค่ะ อีกตัวหนึ่งนะที่ใช้เป็นประจำก็คือกะปิค่ะทุกคน กะปิเนี่ยเขาจะมีส่วนช่วยนะคะทำให้รากของต้นพืชนั้นแตกรากฝอยออกมาเยอะขึ้นค่ะ ต้นพืชเนี่ยจะมีทั้งรากแก้วแล้วก็รากฝอยใช่ไหมคะ รากฝอยนี่แหละที่จะเป็นตัวหาอาหาร แล้วการที่เราใช้กะปิในการราดรดพืชผักเนี่ยก็จะทำให้ต้นพืชต้นผักเนี่ยเขาแตกรากฝอยออกมาเยอะขึ้นค่ะ นะคะ แต่ก็จะตักมาเนี่ย ปลายช้อนประมาณนี้ไม่ได้เยอะเลย นะ เพราะว่าเราจะรดแค่2ต้นนะคะ เราก็ไม่ได้ใช้เยอะ ใช้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวนี่แหละ มาบี้ๆเขาหน่อย น้ำซาวข้าวนะคะ ก็มีประโยชน์อยู่แล้วอย่างที่ทราบกันดีเนาะ ใครหุงข้าวเหนียวก็เอาน้ำซาวข้าวเหนียว ใครหุงข้าวสวยก็เอาน้ำซาวข้าวสวยค่ะ ใครหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เอาน้ำซาวข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เอามาใช้ได้เลยนะคะทุกคน พอเราตักกะปิใส่ถ้วยแบบนี้นะ เราก็ต้องบี้ๆเขาด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะตอกไข่ใส่ในถ้วยนี้เลย แล้วเปลือกเนี่ยไม่ต้องทิ้งนะคะ บี้ไปได้เลยนะคะ บี้ทุกอย่างอยู่ในนี้เลยค่ะทุกคน เหมือนไข่เจียวเลย ตีไข่ให้แตกนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะได้ส่วนผสมมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนผสมนี้แหละที่เราจะเอามาบำรุงต้นกระเพราของเรานะคะ นี่เลย แล้วเราไม่ได้ใช้เยอะเลยนะ นี่ที่ต่ายทำไว้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ทั้งหมดนี้นะคะทุกคน เราแบ่งใช้ได้นะ เพราะว่าเรารดเพียงแค่2ต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ช้อนนี้ถ้วยนี้เลยนะ ทุกคนที่เราจะเอามาบำรุงต้นกระเพราในวันนี้นะคะ นี่นะคะ กระเพราของเพื่อนๆที่ปลูกไว้นะคะ ก็จะอยู่กับเพื่อนๆไปนานเลย หลังจากนั้นนะคะ ต่ายก็จะเอาส่วนผสมนะคะ มาเทลงในน้ำสาวข้าวที่ได้เตรียมไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ ไม่ได้เตรียมน้ำสาวข้าวไว้ก็ใช้เป็นน้ำเปล่านี่แหละค่ะ อันนี้คือใช้กับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะคะ ต่ายก็จะแบ่งใช้ นี่ ประมาณ 3 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือเอาไปใช้กับพืชผักอื่นๆได้เลย เอาไปเทใส่บัวรดน้ำนะคะ บางคนนะคะก็จะบอกบางคนก็อาจจะเอาไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะ เนี่ยก็เอาไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เหมือนกันนะคะ คือเขาใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆอะค่ะ ไข่ไก่อะนะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ราดรดไปได้เลย ต่ายจะเทเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้รดเยอะแยะอะไรนะคะ แต่จะไม่ได้รดเยอะเนาะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยก็เพิ่งฝนตกนะคะ ก็จะรดประมาณนี้ให้เขาแบบชุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ คือเรามีกระเพรา2ต้นนะคะ เราก็กะปริมาณเอานะคะ คือตักกะปิมาสักปลายช้อน ไข่เนี่ยมันจำเป็นที่จะตอกทั้งฟองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนประกอบที่เหลือเนี่ย อย่างที่ต่ายบอกนะ เนี่ยต่ายไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ ส่วนประกอบที่เหลือเหล่านี้ ก็จะเอาไป ใส่กับพืชผักอื่นๆนะคะ เอาไปใช้กับพืชผักอื่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูกันได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยต่ายจะเอามาใช้กับต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่ต่ายปลูกอยู่นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้นถั่วฝักยาวที่อยู่ด้านหลังนี้เนี่ยเขาก็กำลังเจริญเติบโตดีมากๆเลยค่ะทุกคน ต่ายก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอามาใช้กับต้นถั่วฝักยาวนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ